จูได้เท่าไหร่จูได้เท่าไหร่จูได้เท่าไหร่อ่ะศัพท์จีนที่จูรู้ก็เหมือนอายุ สิบห้า ของเด็กจีนนะคะ
อีกรอบหนึ่งเป็นแบบขแมนะครับ ก็กวางข้าวข้าวกวางข้าวข้าวควาควานควางกวางข้าวโอ้ย
สวัสดีค่ะช่องจูนี่จอมแก่น จูเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนกันแน่นะคะ เพราะว่าในสายตาของเพื่อนคนไทยนะคะ เขาจะชอบมองว่าจูเป็นคนจีนนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับเพื่อนคนจีนนะคะ เขาชอบมองว่าจูเป็นคนไทย เพราะว่าจูพูดไทยไม่ชัด และพูดจีนก็ไม่ชัด อ่ะถ้าพูดตามหลักเลยนะคะ จูอ่ะเป็นคนไทยนะคะ เป็นสัญชาติไทยนะคะ เพราะว่าจูก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยมาซะส่วนมากนะคะ เพิ่งจะไปเรียนจีนได้แค่เออสามถึงสี่ปีเองนะคะ ที่ไปเรียนที่จีนเนี่ย จูก็ไม่ได้เรียนเป็นภาษาจีนนะคะ จูเรียนแบบเป็นระบบอินเตอร์นะคะ British System นะคะ ก็ครอบครัวจูนะคะ ก็มีความเป็นจีนสูงอยู่นะคะ เพราะว่าที่บ้านก็พูดภาษาจีนกันซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าสิ่งแวดล้อมของจูเนี่ยก็ยังเป็นไทย จูเลยอยากจะรู้ว่าจูเนี่ยมีความแบบไทยมากกว่าหรือว่าจีนมากกว่านะคะ จูไปเจอเว็บตัวนี้มานะคะ เว็บที่ชื่อว่า a real me dot com นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจูก็คือไปเจอมาจากในคลิป My Mate Nate อีกทีหนึ่งนะคะ ที่เป็นเออทดสอบภาษาไทยของเขานะคะ แต่ว่าวันนี้จูจะมาทดสอบภาษาจีนของจูและภาษาไทยจูนะคะ ว่าจูความรู้ไทยหรือจีนมากกว่ากันนะคะก็ตอนนี้จูก็เข้ามาในเว็บเขาแล้วนะคะ ผมจูก็จะมาทดสอบภาษาจีนจูก่อนเลยนะคะ กด start นะคะ哭的反义词是反义词ก็คือแปลว่าคำตรงกันข้ามนะคะ แล้ว哭เนี่ยก็คือแปลว่าร้องไห้นะคะ ตรงข้ามกับคำว่าร้องไห้นั่นก็ต้องเป็นยิ้มนะคะคือ笑下列哪个选项不是数字อันนี้คือ四六五นะคะ ส่วนนี้ก็คือ木แปลว่าอะไรอันนี้จูไม่รู้ <laughs> 是一年里最冷的季节อืมหนาวสุดนะคะ นั่นก็ต้องเป็น冬天นะคะ winter time นะคะอุ้ยเหมือนคลิปนี้จูมาสอนภาษาจีนทุกคนเลยอะเอาว่าไงเออทำไมมันเริ่มยากขึ้นมาแล้วทุกคน ไม่เคยสอบ เอช เอส เค นะคะ จูเลยไม่รู้นะคะว่าอย่างจูเนี่ยระดับ เอช เอส เค จูเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้จูเริ่มเลิ่กลั่กแล้วล่ะ他身上不不อะไรอะคำนี้จูอ่านไม่ออก ทุกคนมันคืออะไร เขาบอกนะคะ ถ้ามั่วนะคะ มั่วข้อ C นะคะ คือข้อที่สามนะคะงั้นจูขอมั่วข้อที่สาม <laughs> 下面加括号的成语使用恰当的一项是 <laughs>
都是这样，随便找几间房子，拉上几个人就开始生产，于是大量的。
ทุกคนจูขอมั่วตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปได้ไหมคะ จูว่ามันระดับเกินกว่าที่จูสามารถเข้าถึงได้แล้วค่ะ下列各句中加括号的成语是当成语อีกแล้วทุกคนสำนวนจีนอีกแล้ว จูเป็นคนที่ไม่รู้สำนวนจีนอะไรเลยมันยากเกินไปนะคะ ขอมั่วอีกนะคะ ถ้ามั่วเรามั่วข้อ C นะคะอ่ะมั่วไปข้อที่สาม记号的含义是不知道啊，大哥，才知道我中文水平原来这么低呀，这咋这么难？我不知道，那我随便乱打一个好了。เออกด C อ่ะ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 ไม่รู้เรื่องอ่ะกด C อะคำนี้ก็อ่านไม่ออกนะคะ กด C รูปแบบแบบแบบอ่ะ C อะบุบะกุจะบะ C เขาบอกบรูจะบะ C อ่ะในที่สุด จูได้เท่าไหร่จูได้เท่าไหร่จูได้เท่าไหร่อ่ะโลปะ Your vocabulary size is like that of a fifteen years old child in China. ศัพท์จีนที่จูรู้ก็เหมือนอายุ สิบห้า ของเด็กจีนนะคะ ก็ก็ยังพอรับได้นะคะ แบบอย่างน้อยก็อายุ สิบห้า นะคะทุกคน อ่านี่เป็น result นะคะ ผลของภาษาจีนนะคะ ก็อย่างนี้นะคะจูได้ทำแบบทดสอบภาษาจีนไปแล้วนะครับผมตอนนี้จูก็จะมาลองแบบทดสอบภาษาไทยนะคะ แต่จูจะไม่ได้มาจะทดสอบคนเดียวนะคะ เพราะจูมีเพื่อนที่ทุกวันนี้ก็ยังลังเลอยู่เหมือนกันนะคะว่าตัวเองเป็นคนไทยด้วยหรือเปล่านะมาแนะนำเลย
แฟน สวัสดีครับก็อาร์ตจากช่องอาร์ตชิดนะครับผม
<laughs> ทำไมสำเนียงเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อก็ไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันกับจูนี่นี่แหละ
ถามถามก่อนแล้วเรามีความเป็นอะไรนอกจากคนไทยคะถาม
อืม มีความเป็นเขมรครับผมจากสำเนียงก็น่าจะดูออกแล้ว <laughs> ได้ครับพูดเขมรก็ได้เลยอืม
มีความเป็นเขมร เออ <laughs> แต่พูดชัดๆก็ได้ใช่ไหมพี่แบบอ๋อ ไหนลองเขมรสักคำ
จุงกะเอาแม่โมอดกรุบเนี่ยขมาดชมออาจขมาดเจียจัดจะนับไงแนมบ้านมาออกหน่อยจูนี่จอมแก่นโอ้มาไนอ้อยสอสรัว
คือเราสองคนก็ยังลังเลนะคะ
ครับ
ว่าเราเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะ
ว่าคนไทยหรือเปล่า อ่า
ก็เลยชวนมาเออมาทดสอบว่าความเป็นไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคือจริงๆอ่ะจูอ่ะรู้รู้ตัวนะคะว่าจูโง่ไทยนะคะ จูไม่อยากโง่คนเดียว <laughs> อยากชวนพี่มาโง่ด้วยคน
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกันเออนี่ก็เหมือนกัน
มาตอนนี้วัดความรู้คลังคำศัพท์ภาษาไทยของคุณอ่ะเรากดเริ่มเลยนะทำคำที่ตรงข้ามกับคำว่าสั่น
อืม สั่นเหรอ
เอออันนี้ชัดอ่ะอันนี้ชัดเลย
อ่าอันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วเออ
นิ่งก็ต้องนิ่ง
เอ้าเหรอกูตอบคลอนนะเมื่อกี้ทำไมทำไมกูตอบคลอนวะเดี๋ยวนะ
<laughs> คำตรงข้ามกับคำว่านิ่งนะ
อ๋อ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 เออเออเออคำตรงข้ามตรงอ๋อ
ตรงข้ามคำที่ตรงข้ามกับคำว่าบ้าอะชั่วร้ายดี
บ้า
บุกไอ้คำนี้คืออะไรอะพี่ บุกบัน
บุกบั่น อารมณ์แบบเออแบบลุยอ่ะแบบนักรบอ่ะนักรบอะไรอย่างงี้เออน่าจะดีปะ
อ๋อ ดีเหรอในทั้งหมดเนี้ยน่าดีงั้นเอาดีไปก็ได้
น่าจะดีนะน่าจะดีนะ ไหนดีดิอ้าวมันยังไม่เฉลยเหรออ๋อมันเฉลยอ่ะ
มันยังไม่เฉลยไม่เฉลยมันจะเฉลยตอนสุดท้าย
อ๋อ
คำที่ตรงข้ามกับคำว่าเฉย
เฉยตรงข้ามใช่ไหม
โวยวายป่ะพี่แบบ
โวยวายนี่โวยวายแหละ
อ่าเพราะเพราะอย่างอื่นคือนิ่งแน่วแน่ตั้งใจเออ
อย่างอื่นมันนิ่งแน่วแน่ตั้งใจอุ้ยมันอยู่แล้วมันชัดเจนโอ้ทำไมเราแบบเออมีความภาษาไทยอยู่นะเนี่ย
มันใช่ไหมโอ้ยง่ายว่ะโอ้ ใช่ไหม <laughs> ไม่งงแล้วรู้แล้วตัวเองเป็นคนไทยตรงข้ามกับคำว่าเปียกแห้ง
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อ่าแห้งแห้งแห้งมาไหนโอ้ยแห้งเออ
ง่ายง่ายง่ายมาก แห้ง <laughs> คำที่ตรงข้ามกับคำว่าอันนี้อ่านว่าอะไรแหลมแหลม
แหลม
มันต้องคำว่า
แหลมเหรอนี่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 แหละเอ้ยใช่ไหมทู่อารมณ์แบบมนมนน่ะถ้าเป็นแหลมมันจะอย่างนี้ใช่ปะ
ทู่ทู่แปลว่าอะไรอะพี่ อ่าอ่าอ่าด้ามอ่ะพี่
ด้ามคือเอ้ยเหมือนมีดเหมือนมีดมีดเนี่ยมีมีใบมีดใช่ไหมแล้วก็จะมีมีที่จับเออที่จับคือด้ามเออ
อ่าอ่า อ่าอ่า ด้านที่ อ่าอ่าอ๋อด้าม งั้นจูเชื่อพี่
ไม่จูไปอยู่จีนนานไงเออ
อ่างั้นจูจูเชื่อพี่จูตอบข้อนี้อ่าจู
อ่าอ่าดูว่าเขมรจะถูกไหม
คำที่ตรงข้ามกับคำว่าชอบแปลว่าอะไรจูยังไม่รู้อ่ะ
คำแรกคล้อยเหรอ
เออคล้อยคืออะไรอ่ะพี่
คล้อยอารมณ์แบบหย่อนคล้อยอ่ะแต่งอะไรอย่างงี้
อ๋อเพราะมันไม่เกี่ยวกับคำว่าชอบเลยเออนี่คำนี้เกลียดชังเออคำนี้จูรู้ <laughs> เก่งเก่งมากคำที่ตรงข้ามกับคำว่าดื้อ
อ่าไม่น่าจะเกี่ยวช่างเออโอ้ยเก่งไหม ดื้อ
ว่าง่ายพี่แค่นี้ก็เนี่ยดื้อ
โอ้ โหนี่คนไทยแล้วเออแค่นี้ก็รู้ว่าเป็นคนไทยแล้ว
ง่าย คนไทย คำที่ตรงข้ามกับคำว่าบึ้ง
รู้ยังว่าบึ้งว่าอะไรเอาน้ำบึ้ง
บึ้งรู้แบบ ยับยั้งนี่อะไรคือใส่ยับไม่ยักไม่ไม่ยับยั้ง
ไม่ไม่ไม่
อ๋อห้ามเอาไว้อ๋อ
ห้ามใช่ห้ามห้ามอะไรอย่างงี้
เมื่อกี้นี่ห้าวเชียวนะใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มเนี่ยดินแดนสยามกูก็โยงเก่งเนาะ
ยิ้ม เออ ก็ไปเก่งเนาะ
เออ
คำที่มีความหมายเดียวกันกับคำว่าพระอาทิตย์เอาตายแล้วคำนี้จูไม่รู้แล้วเนี่ยพี่
อ่ะอ่ะอันนี้ความหมายเดียวกันเนาะ
อ่าเนี่ยทั้งหมดเนี้ยจูไม่รู้เลยมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ คชาเนี่ย
คชาคืออีหยังเด้อ
นนภานี่ท้องฟ้า
อ๋อ
คชานี่น่าจะน้ำชโลชโลธรก็น่าจะน้ำน่าจะทิวากร
ที่วากร อันเชื่อ
อ่ะน่าจะอันนี้แหละ
ไอ้ก็
อ๋อ
กดไปคำที่มีความหมายเดียวกันกับคำว่าดอกไม้มาลาไม่น่าใช่ว่ามามาลาใช่หมาลาป่ะพี่ไม่น่า
<laughs> มาลานี่แหละดอกไม้
อ๋ออ๋อเหรอ
ปักสีเนี่ยนกที่ชากรนี่น่าจะคล้ายๆอันเมื่อกี้ชลาใสนี่คืออารมณ์แบบไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นน้ำหรือว่าลานี่แหละมาลานี่แหละอืม
คำที่มีความหมายเดียวกันกับคำว่าทองคำสุพรรณไม่น่าใช่
วิหกไม่ใช่วิหกนี่คือนก
อ๋อแล้วเนี่ย
โสพลโสพลแปลว่าอะไรวะทาราน้ำทาราเนี่ยน้ำเอ้ยสุพรรณกัลยาเอ้ยสุพรรณหงส์หงทองเอ่อเรือสุพรรณหงส์บนขวดเหล้าอ่ะ
แล้วสุพรรณนะพี่ อะไรพี่ช่องนี้มันไม่
เออเออ สุวรรณภูมิสุแกนทองคำสุวรรณภูมิสุพรรณเออนี่แหละ
เออนั่นคือสุพรรณเหรอ
เออน่าจะอันนี้แหละเออโอเคอ่ะเรา
เชื่อ เชื่อเชื่อหมดตอนนี้จะเชื่อหมดเลยคำคำหมายเดียวกันกับคำว่าช้าง
โอ้ยอันนี้พี่รู้อ่ะ อ้าวเลยถูกต้อง
ถูกเว้ย
เออ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเออ
เออกันก่อนครับว้าว้
โอ
คำที่มีความหมายเดียวกันคำว่าพระจันทร์สุกใช่ไหมพี่ใช่ป่ะ
จันหุย ใช่
อ๋อมันไม่ใช่สุกมันคือสุกรป่ะ
สุก สุกนี่คือสุกใช่กัลยาณีนี่คือแบบผู้หญิงทิชากรนี่คืออะไรจำไม่ได้แต่ว่าพระจันทร์เนี่ยคือแขรัศมีแขรู้จักไหม
ไม่รู้
เออมันแปลว่านี้แหละ
เฮ้ยพี่มีความรู้เยอะดีนะ
เออไม่พี่ดูรายการไอ้นั่นเยอะ
อ๋อผู้หญิง
เฮ้ยอันนี้ ผู้หญิงเฮ้ย
บุษภาไม่ใช่เหรอคะ
บุตรสบาเอ้ย
ใช่ไหม
เอ้ยถูกต้อ
อ้า
งเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เฉลยเลยเออแต่ตอบอันนี้แหละตอบอันนี้แหละเออบุษบา
ถูก อันนี้ ไม่ไม่ใช่การบุษภาอ่าอ่าบุษภาอ่ะลิงอ่าลิงกระบินอ่ะใช่ไหมมันอ่านว่ากระบินหรือเปล่าพี่
ลิงไงเหี้ย คาวีน่าจะวัวหนวิชัยคาวีนางจะจากวงวงประเทศไทย
อ๋อ อ๋อไม่รู้เลย
อันนี้น่าจะวัวกระบินนี่น่าจะเออ
ไม่ใช่ลิงเหรอพี่มีความคิดว่ามันน่าจะเป็นลิง
ไม่รู้อ่ะอันนี้พี่ก็ไม่รู้
ข้อสุดท้ายเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่านว่าอะไรอ่ะพี่
ดัสกร
What is it? ก่อน
กรอ่ะแปลว่ามือดัสกรเอาเราเราเราใช้ความรู้เออช่างมันเถอะจู
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้อยู่ดีอ่ะมั่ว
<laughs> มั่วไหมพี่ ดูอ่ะกลยุทธ์ก็คือถ้าจะมั่วมั่วข้อสี่
ข้อสี่อ่าโอ้ทิ้ง
เออมันมันมีโอกาสถูกสูง
เอ
เอออันนี้มั่วมาแล้วก็มาบนประมวล
อ อ่ารอดู อ่าที่เราพูดพูดไปว่าเราช่ำชองภาษาไทยนั้นจะเป็นยังไง
มีจะมา ผิดไปแค่ข้อเดียวเอง
เฮ้ย เฮ้
น่าจะข้อสุดท้ายเมื่อกี้เปล่า
เอ้ยเฮ้ยข้อไหนวะ
ไม่รู้สิคุณคือปรมาจารย์คลังคำศัพท์ของคุณหลากหลายกว่าคนทั่วไป
ปาโจ
อุ้ยเราเป็นคนไทยจ้า
เออสรุปเป็น
ได้ทดสอบศัพท์ภาษาไทยไปแล้วตอนนี้เรามาทดสอบเอ่อความคล่องของการใช้ภาษากัน
อืม
ตอนนี้มีสองประโยค เรามาเป่ายิงฉุบกันไหมใครเอาหนึ่งใครเอาประโยคแรกแล้วประโยคเราไม่ถึงอย่าเพิ่งเป่าเลยพี่พี่ต้องบอกก่อนว่าใครชนะได้ประโยคเท่าไหร่ชนะจูจะเอาประโยคแรกนะ
มา <laughs> อ๋อ อ๋อ อ๋อเออว่ะ จูชนะประโยคแรกพี่ชนะ ก็ประโยค
ประโยคแรก
กูก็
แบบเฮ้อเฮ้อเอ้ยแพ้ว่ะมันจะสองอุ้ยสองอย่างด้วยอ่ะอ่ะงั้นพี่ก่อนเลยชัดเลยนะพี่
หัว แพ้ได้สอง เออ ให้เอาชัดๆโอเคแบบกวางขาวเข้ากวางเขาเข้าคว้าขวานขว้างกวางขาวเฮ้ย
เร็วๆด้วยแบบชัดๆเร็วๆ อ้าว
อีกรอบหนึ่งเป็นแบบแม่นะครับก็กวางขาวเข้ากวางขาวเข้าคว้าขวานขว้างกวางขาวโอ้ย
เย้ อยากชวนพี่มาแรปจังเลยว่ะ
มัวแล้ว
ขอขอฝึกก่อนนะคะ
ได้
ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝีหุ้ยได้เฉยเลย
เฮ้ยทำไมได้วะอ่ะลองเลยเลย
ขอเร็วๆนะ <coughs> โยโยยานั้นหมอยิดเพื่อน <laughs> ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี โอเค คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้จูก็ได้มาลองทำแบบทดสอบดูนะคะ แล้วความรู้ในด้านภาษาไทยและภาษาจีนจูเป็นยังไงกัน ก็ขอบคุณพี่อาร์ตจากช่อง ArtTeach มาออกช่อง
ขอบคุณเหมือนกันครับ
<laughs> แต่ว่ายังไงเราก็ได้บทสรุปว่าจูอ่ะก็มีความเป็นไทยสูงอยู่นิดนึง
อืม ก็สูงอยู
นะ นั่นนิ่ดนึงนิดนึงนะคะ
สูงอยู่
เพราะจูก็อยู่ไทยมา แล้วบวกกับว่าจูไปเรียนอินเตอร์ไงตอนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
เอาก็ใช้แต่ภาษาอังกฤษ
อืมใช้อังกฤษด้วย ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจูนี่จอมแก่นแล้วก็ช่อง
ArtTeach Channel ครับ
ว้าวบาย
บ๊ายบาย